แม่นะคะ FC แฟนคลับทางช่องภูผาชาแนลทุกๆท่านเลยค่ะเด้อ ค่ะเจอกันไล่นี่นะคะกับแนวทางตัวเลขนะคะของ รวยไปด้วยกันกับหวยฮานอยวันนี้นะคะ รวยไปนำกันกับหวยฮานอยมือนี้เด้อค่ะเด้อนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านเด้อค่ะเด้อที่เข้ามานะคะ รับชมในตอนนี้นะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ เป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องค่ะ แนวทางวันนี้นะคะได้มากะมีอยู่4สำนักเด้อค่ะเด้อได้มาในตอนนี้นะคะ สรุปฮานอยวันนี้นะคะ รวยไปด้วยกันนะคะ กับบ้านเศรษฐีเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่นะคะ ทางเข้าบ้านนะคะ ปักหมุดลิงก์ให้นะคะอยู่ใต้คอมเมนต์นะคะมื้อนี้ก็ เสียงก็สิแปลกๆแน่เด้อค่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะ มีอาการเจ็บคอค่ะ เหมือนสิเป็นหวัดเลยนะคะ เพราะว่า กลางวันนะคะ อากาศร้อน กลางคืนนะคะ อากาศหนาวนะคะมื้อนี้นะคะมาช้าแน่เพราะว่า รู้สึกบ่สบายตัวนะคะมื้อนี้เนาะเลยมื้อนี้นอนค่ะ นอนหลับตั้งแต่เช้าเลยนะคะเพิ่งตื่นนี่ค่ะก็เลยฟ้าวมาไลฟ์สดให้คุณพ่อคุณแม่เพราะว่าอาการเหมือนจะเป็นหวัดเลยนะคะ เพราะว่าเจ็บคอนะคะ มีตัวร้อนนะคะเนาะสวัสดีทุกท่านด้วยค่ะเด้อเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ มื้อนี้สรุปแนวทางหวยฮานอยนะคะ ฝากตอนคุณพ่อคุณแม่เนาะ เมื่อวานนะคะหวยฮานอยเฮาเข้าเนาะเดี๋ยว เข้าของปู่40แล้วก็ ของพ่อกล้วยเนาะเขาน้อยปกตินะคะที่เอาไว้ใส่เนาะนะคะ เดี๋ยวหาก็เด้อค่ะ สิเห็นบ่นี่นะคะ เห็นตาหวยลาวเมื่อวาน หวยลาวเมื่อวานเข้าของปู่40เนาะเข้าตัววงเน้นของปู่เลยนะคะ เมื่อวานวันที่14นะคะ สวัสดีทุกท่านเด้อค่ะเด้อเข้ามาแล้วพูดคุยทักทายกับชบาได้นะคะเนาะ ปรับมุมกล้อง เดี๋ยวหาให้ เมื่อวานนะคะ นี่ค่ะ เขาฮานอยของปู่40เขา3773เนาะเมื่อวานนะคะ แล้วก็ของพ่อกล้วยน้อยปกตินะคะ เขา70ตรงๆเลยนะคะเนาะ ผู้ใดติดตามหวยฮานอยนะคะ เมื่อวานเขาของพ่อกล้วยกับเขาของปู่40เด้อค่ะเด้อนะคะเข้า70นะคะ มากกว่าอยู่ค่ะ ตัวมันเขากับ37นะคะ ของฉบากับของพระอาจารย์เมืองคงหลุดนะคะ เมื่อวานนี้เนาะ เอามื้อนี้ลุ้นกันไหมค่ะ ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อถ้าไอนะคะเนาะเพราะว่ามันเป็นไลฟ์สดค่ะฉบากอะมื้อนี้รู้สึกบ่สบายโตนะคะ เพราะว่ามื้อนี้ก็จะได้สรุปแนวทางโค้งสุดท้ายหลายสำนัก บ่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยหรือว่าฮานอยเนาะเพราะว่ามื้อนี้วันที่15แล้วนะคะ เริ่มสรุปนะคะ ทางช่องภูผาชาแนลฉบาพารวยนะคะ เริ่มติดตามกันนะคะ สายในเฮานะคะ สายด่วนเฮาก็มาฮอดแล้ว แต่ว่ายังบ่ทันมีเวลาถ่ายทำคลิปให้คุณพ่อคุณแม่นะคะเนื่องจากมื้อนี้รู้สึกบ่สบายโตนะคะเนาะเหมือนจะเป็นหวัดนะคะ เหมือนแบบว่าถ้าเป็นไข้เข้าบ้านหลังนึงแล้วก็จะเป็น ส่วนสิออกได้ประมาณนี้ล่ะน้องภูผาก็เริ่มดีขึ้นเนาะเหลือแค่อาการไอ คุณพ่อวิไลหายแล้วนะคะไข้หวัดใหญ่ คุณแม่นะคะก็หายแล้วเป็นไข้หวัดใหญ่นะคะบาดนี้ชบาสิเป็นบาดนี้ นะคะรู้สึกว่าเจ็บคอในตอนนี้เพราะว่าช่วงนี้คนไข้หลายหลายค่ะแคปหน้าจอต่อด้วยค่ะเด้อนะคะ พูดคุยกันไปนำแคปหน้าจอไปนำนะคะพูดคุยทักทายเนาะ คุณพ่อคุณแม่ก็ดูแลสุขภาพเจ้าของนำเด้อค่ะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากนะคะ แคปหน้าจอไว้ค่ะ ของพระอาจารย์เมืองคงนะคะของชบานะคะสองสำนักนี้เมื่อวานผาดด้วยค่ะหวยฮานอยเนาะเมื่อวานผาดนะคะจะเข้าเป็นของปู40กับของพ่อกล้วยนะคะรอแคปหน้าจอกันด้วยค่ะเด้อนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะที่เขามารับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะถือว่าเป็นการแชร์บอกบุญด้วยค่ะเด้อ นะคะให้เพิ่นได้มีโชคมีลาภนำกัน มื้อนี้รัฐบาลไทยก็สิได้อัปเดตคลิปลงแบบต่อเนื่องเนาะ สิได้กระจายคลิปนะคะทางช่องภูผาชาแนลนะคะชบาพารวยนะคะต้องได้กระจายคลิปทั้งสองช่องเพราะว่ามื้อนี้มื้อวันที่15แล้วนะคะพรุ่งนี้วันที่16นะคะก็สิได้ประกาศผลรัฐบาลไทยกันแล้วเนาะ มื้อนี้ชบาก็ต้องได้เร่งมือแต่ว่าก็ มาช้าแน่นะคะมื้อนี้เพราะว่า นอนทั้งวันเลยนะคะรู้สึกเหมือนจะเป็นไข้นะคะเนาะเจ็บคอนะคะ เดี๋ยวชบาจะรีบฟ้าวถ่ายทำคลิปลงให้เพราะว่า วงในนนทบุรีมาแล้วนะคะวงในนนทบุรีเลขบนวิ่งบน1โตนะคะ วิ่งบน1ตัวนะคะเพราะว่า งวดที่ผ่านมานะคะวิ่งบน1ตัวเนาะ ก็พลาดมา2งวดแล้วได้ค่ะเลขวิ่งบน1โตของเพิ่นนะคะสำหรับวงในนนทบุรีนะคะพลาดมา2งวดแล้วแต่ว่า FC ก็ยังขอกันคือเก่าชบาก็ต้องตามให้คือเก่าแล้วที่นี่นะคะรอบนี้มาช้าปกติเพิ่นสิมาตั้งแต่ต่องวดเนาะ รอบนี้เพิ่นนัดชบาในช่วงเย็นๆของวันที่15นะคะสำหรับวงในนนทบุรีนะคะแล้วก็เลขสั่งล็อกเลขวิ่งตัวเดียวนะคะสั่งล็อกล่างนะคะ ก็มาแล้วนะคะมาก่อนวันหวยออกนะคะเนาะหลายๆคนที่ติดตามบ่ว่าจะเป็นทางช่องภูผาหรือว่าฉบาพารวยนะคะก็ตามนะคะ แนวทางนะคะ เต้ามือเลขออกก็มีสายในเลขล็อกเข้ามันมาหลายสายนะคะคุณพ่อคุณแม่ให้จดจำชื่อดีๆซึ่งทางช่องแล้วก็ทีมงานเฮาจะบ่ค่อยลงชื่อให้ซ้ำกันเพราะว่า เลขมัน มาคนละสายเนาะ นะคะแคปหน้าจอต่อค่ะของแนวทางของพ่อกล้วยนะคะเมื่อวานก็แตกพ่อกล้วยจะแยกให้เป็นฮานอยนะคะ พ่อกล้วยสิบ่มัดรวมคือของสำนักอื่นแล้วก็เข้าดีเข้าทุกมือพร้อมบ่พิเศษกับปกติ VIP ก็คือต้องเข้าให้เห็นอยู่แล้ว สำหรับแนวทางของพ่อกล้วยนะคะเนาะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยเด้อค่ะเด้อนะคะ ที่เข้ามานะคะ รับชมกันนะคะ ในไลน์นี้พูดคุยทักทายกันได้เด้อค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ฟ้าวเอาหวยฮานอยค่ะ ไปร่ำไปรวยก่อนนะคะ เฮาจั่งไปเอารัฐบาลไทยนะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตคลิปให้นะคะเนาะ สำหรับมื้อนี้นะคะ ผู้ใดเข้าไปรวยนำกันกับบ้านเศรษฐีเนาะ ปักหมุดให้อยู่ใต้คอมเมนต์ค่ะ ปักหมุดลิงก์ให้นะคะ อยู่ใต้คอมเมนต์ เข้าไปรวยนำกันเลยนะคะ กับบ้านเศรษฐีนะคะเนาะ เดี๋ยวปักหมุดให้นะคะ ทางไปร่ำไปรวยค่ะ แนวทางนะคะ ฮานอยพิเศษปกติ VIP สามารถจิ้มลิงก์ได้เลยนะคะเนาะ พิจารณาเบิ่งค่ะ แนวทางของพ่อกล้วยเมื่อวานเข้าเด้อค่ะ ฮานอยปกติเข้า 70 เลยนะคะ เดี๋ยวโชว์ให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งแล้วนะคะ สำหรับผู้ที่เข้ามารับชมใหม่บ่ทันสำนักใดแจ้งนะคะ มื้อนี้ได้มานะคะ สี่สำนักของพ่อกล้วยนะคะ พระอาจารย์เมืองคง ชบาพารวย แล้วก็ของปู่ 40 นะคะเด้อ นะคะ สำหรับฮานอยนะคะเนาะ ไปกันต่อเด้อค่ะเด้อ ไปกันต่อนะคะ กับสำนักสุดท้ายนะคะ ของปู่ 40 นะคะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีทุกๆท่านเลย เมื่อวานก็ได้รวยหวยลาวของปู่ 40 เมื่อวานปู่ 40 เข้าทั้งฮานอยทั้งลาวเลยนะคะ เมื่อวานนะคะ ฮานอยปู่ 40 ก็เข้า เดี๋ยวจะว่าเอาหวยลาว หวยลาวออก 72 เนาะ <coughs> ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อ ไอนะคะ เจ็บคอนะคะ ของปู่ 40 นี่ค่ะ ลาวพัฒนาเมื่อวานนี่ค่ะ เข้า 72 ตรงๆเลยนะคะ มันออก 7243 เนาะ แล้วก็ฮานอยของปู่เมื่อวานก็เข้า เดี๋ยวจะไปเอาให้เบิ่ง นี่ค่ะ อันนี้เป็นฮานอยนะคะ ของปู่ 40 นะคะ เมื่อวานก็เข้า 37 ลาวพัฒนาก็เข้าแตก 72 นะคะ ติดตามกันเด้อค่ะเด้อ ติดตามกัน บ่ว่าจะเป็นลาวพัฒนาหรือว่าฮานอยนะคะ ได้โชคได้หมานนำกันอยู่เป็นประจำอยู่แล้วเนาะ พิจารณาดูนะคะ ของปู่ 40 ของพ่อกล้วยนะคะ เมื่อวานพ่อกล้วยเข้าฮานอยปกติ พ่อกล้วยนี่จะดีตรงที่ว่าเพิ่นแยกเป็นฮานอยให้เนาะ เฮาซื้อง่ายค่ะ นอยพิเศษ นอยปกติ VIP นะคะ พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ นะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมกันในตอนนี้เด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ อยู่เป็นกำลังแรงใจผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมกันทุกมื้อนะคะ ฝากขอบคุณขอบคุณนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะเนาะ จั่งใดเฮาก็ไว้เจอกันนะคะ กับแนวทางมื้อนี้โค้งสุดท้ายนะคะ หลายๆสำนักเลยสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยพร้อมนะคะ เพราะวันนี้วันที่ 15 แล้วนะคะ โค้งสุดท้ายกันแล้วนะคะ เฮาก็รอติดตามกันเด้อค่ะเด้อนะคะ นะคะทางเขาไปร่ำไปรวยด้วยค่ะเด้อปักหมุดลิงก์ให้อยู่ใต้คอมเมนต์ค่ะ จิ้มลิงก์เข้าไปได้เลยเนาะ เอานะคะสำหรับไลฟ์นี้นะคะฉบับก็จะขออนุญาตนะคะ FC แฟนคลับทางช่องนะคะ ลงไลฟ์ไปก่อนนะคะ เพราะว่าสิไปถ่ายทำแนวทางรัฐบาลไทยฝากตอนนะคะสายลับ สั่งล็อกมาแล้วนะคะเลขวงในก็มาแล้วนะคะ เพราะว่าเพิ่นนัดกันไว้หลายสายในวันที่15เนาะ อาจสิได้ฝากกระจายลงแนวทางให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับชมกันเนาะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ ไว้พบเจอกันในไลฟ์หน้านะคะ ให้โชคให้หมานด้วยค่ะเด้อมื้อนี้สำหรับแนวทางฮานอยนะคะทางสามฮานอยเลยนะคะ ได้มาซีเซียนนะคะมื้อนี้เนาะพิจารณาเบิ่งนะคะสุดท้ายนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ